ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สำหรับการเจริญวิปัสสนานั้น วิปัสสนานั้นเป็นชื่อของปัญญา เพราะฉะนั้นการเจริญปัญญานี้ก็หมายถึงว่าเราจะต้อง พิจารณารูปนามเป็นอารมณ์ รูปคืออะไร รูปหมายถึงสิ่งที่เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา สิ่งใดที่ขึ้นชื่อว่ารูป สิ่งนั้นจะเสื่อมสลายไปอยู่เป็นนิจ เช่นเส้นผมเป็นส่วนหนึ่งของรูปนี้ก็จะค่อยๆยาวงอกและขาวไปเรื่อยๆ สายตาก็จะพร่าพรางไปเรื่อยๆ ฟันก็จะโยกคอและหลุดไป ผิวหนังก็จะ เหี่ยวย่นและหย่อนยานลงไป นะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นตัวอย่างว่ารูปนี้เป็นสิ่งที่เสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ส่วนนามหมายถึง สภาพธรรมชาติที่ ปราศจากรูปสัมผัสได้ด้วยความรู้สึก ทางใจนั้น นามนั้นก็เป็นสิ่งที่มีธรรมชาติเป็นจริงอยู่อย่างหนึ่ง คือ ย่อมมีความเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนหรือไม่มีตัวตนเป็นธรรมดา เราจึงไม่สามารถบังคับบัญชาสิ่งที่เป็นนามได้ ดังนั้น ปัญญาก็จะเกิดพิจารณาให้เห็นความจริง ว่าสิ่งนี้เข้าไปยึดถือครอบครองไม่ได้เลย จิตใจก็จะ ผ่อนคลายไปเสียจากความยึดมั่นถือมั่น ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน ณ โอกาสบัดนี้เทอญ ขอเจริญพร